สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลองใน episode ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ค่ะ ใน episode นี้จะมาชวนสำรวจ ข้าวของในบ้านหรือว่าคอนโดของคุณผู้ฟังกันค่ะว่าตอนนี้สิ่งไหนที่กำลังมีเยอะมากๆ มีเยอะเกินจำเป็น วันนี้เราก็เลยจะมาชวนคุยกันค่ะ ชวนลดละเลิกการซื้อเพิ่มของที่เรามีมากมายอยู่แล้วในบ้านค่ะ ต้องบอกว่าแรงบันดาลใจนะคะ จาก episode นี้เนี่ยเกิดขึ้นจากในช่วงปีใหม่ เอไม่ได้เดินทางไปไหนเลยนะคะ ไม่ได้ไปเที่ยวอะไรเลย ก็คืออยู่บ้าน แล้วก็ใช้เวลาในช่วงของวันหยุดยาวเนี่ยเก็บบ้านเก็บของในบ้านนะคะ แล้วก็พบว่ามันมีของบางอย่างที่เราเจอว่ามันเยอะมาก มันเกินจำเป็นไปมาก ที่บ้านอยู่กันแค่สองคน แต่ว่ามีของเยอะ เยอะแบบเยอะจริงๆอะนะคะ เราก็เลยคิดว่า เอาล่ะ เราไม่อยากจะสร้างภาระให้โลกนะคะ เราก็เลยอยากจะลดละเลิก การซื้อเพิ่มเข้ามา แน่นอนเวลาที่เราชอบอะไรมากๆ อย่างเช่นตัวส่วนตัวเนี่ยเอมชอบซื้อกระเป๋านะคะ เพราะรู้สึกว่ากระเป๋ามันลายมันน่ารัก มันหลายสี มันใช้ง่ายอะไรเงี้ย โดยเฉพาะ tote bag เนี่ยเป็นจุดอ่อนเลยนะคะ ที่เวลาเห็นแล้วจะแบบโอ้ยอยากซื้อลายน่ารักอะอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเป็นแนวกระเป๋าผ้าในช่วงนึงที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรารักโลกนะ เราต้องมีกระเป๋าผ้าสี เราต้องมีกระถุงช้อปปิ้งสีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยแบบโอ้โหพอกพูนมาเรื่อยๆ จนตอนนี้กลายเป็นเริ่มรู้สึกว่าเราเริ่มไม่ได้รักโลกจริงๆแล้วนะคะ ก็เลยขอแบ่งนะคะเป็นหกหมวดด้วยกันที่หลังจากสำรวจแล้วก็พบว่าอ่ะหกหมวดนี้แหละที่อยากจะจัดการกับการ ซื้อ ของตัวเองนั่นเองนะคะ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังของ Keep Me Busy นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่หมวดแรกกันเลยนะคะ เพื่อหลังจากที่คุณผู้ฟังสำรวจบ้านตัวเองแล้วก็เออเจอปัญหาเดียวกัน เจอของคล้ายๆกัน เราก็จะมาแชร์วิธีการจัดการของเหล่านี้กันนะคะ หมวดแรกนะคะ มาเริ่มด้วยเมื่อกี้เกริ่นไปแล้วก็คือกระเป๋าผ้าถุงช้อปปิ้งต่างๆนะคะ หรือว่ากระเป๋าถือกระเป๋าคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็พอหลังจากที่เก็บรวบรวมจากทุกซอกมุมในบ้านแล้วเนี่ย ก็เก็บได้สองกล่องใหญ่ๆเลยค่ะ ถึงขั้นต้องซื้อกล่องพลาสติกใหญ่ๆนะคะ มาเก็บเพื่อที่ว่าจะได้แปะป้ายแยกได้ว่าอันนี้คือกระเป๋าอะไรเอ่ยนะคะ กล่องหนึ่งเนี่ยก็เป็นกระเป๋าผ้าเลยแล้วก็ถุงช้อปปิ้งต่างๆที่ได้จากห้างสรรพสินค้าอะไรที่เราแบบเวลาเราไปอุ๊ย ตายแล้วลืมเอาถุงช้อปปิ้งมาอ่ะซื้อใหม่ อุ๊ยลืมเอาถุงช้อปปิ้งมาซื้อใหม่นะคะเป็นพฤติกรรมที่แบบไม่ดีเลยนะคะเปลืองทั้งเงินแล้วก็ก่อให้เกิดข้าวของมากมายในบ้านแล้วก็แยกกระเป๋าถือนะคะแล้วก็กระเป๋าคอมต่างๆแล้วก็มาแยกเก็บให้มันดี ทีเนี้ยพอเรามีเยอะๆปุ๊บเนี่ยพอเราแยกนะคะ กล่องนึงเป็นกระเป๋าถือโอเคกระเป๋าถือเองไม่ได้แบบมีเยอะมากแต่กระเป๋าผ้าเยอะมากเลยนะคะ ก็เลย แยกค่ะ กระเป๋าผ้าไหนที่แบบมันน่ารักอะแต่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ spark joy แล้วหรือว่ากระเป๋าผ้าบางอย่างเป็นของแจกต่างๆนะคะ ที่แบบซื้อของจากร้านนั้นร้านนี้มา แล้วก็ยังเป็นกระเป๋าที่ใหม่อยู่เลยยังไม่ได้แกะใช้เลยเนี่ย อันนี้เราก็แยกเอาไว้นะคะ อันนี้สำหรับกะว่าจะใช้สำหรับใส่ของไปทำบุญค่ะ เพราะว่าวัดที่เอ็มไปทำบุญประจำก็คือวัดชลประทานเนี่ย ส่วนใหญ่ท่านก็จะไม่ได้รับถุงพลาสติกเนาะ เอ็มก็จะใส่ถุงเป็นถุงช้อปปิ้งนี่แหละ แล้วพอถวายท่านปุ๊บก็จะแบบถวายเสร็จก็จะขอถุงช้อปปิ้งคืน ซึ่งอันเนี้ยบางทีเราก็เขินๆเหมือนกัน ถ้าสมมติว่าของบางอย่างที่แบบใส่ถุงผ้าที่เรามีอยู่แล้ว แล้วก็ถวายท่านไปเลย อันนี้ก็อาจจะแบบโอเคเหมือนกันนะคะ ก็เลยอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาถุงผ้าเหล่านี้นะคะ ที่เกินจำเป็นเนี่ย เอาไปใส่ของทำบุญบ้าง หรือว่าเวลาที่ซื้อของไปฝากคนนะคะ แล้วเราไม่ได้อยากใช้ถุงกระดาษ แล้วก็ใส่เป็นถุงผ้าไปให้ก็น่ารักเหมือนกันนะคะ ซึ่งแน่นอนถุงผ้าที่เรามีอ่ะมันก็แบบน่ารักจริงๆ เพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่าเออบางอย่างมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับเราในช่วงวัยนี้แล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเออเอาล่ะ เป็นวิธีการที่คิดไว้นะคะ กับสำหรับใบไหนที่เรารู้สึกว่าเรายังชอบ เรายังรู้สึกว่ามัน มีความทรงจำที่ดีกับกระเป๋าใบนี้ เช่นเออซื้อสมัยเรียนที่อังกฤษนะคะ หาซื้อไม่ได้แล้ว แม้ว่ามันจะดูเก่ามาก แต่เราก็รู้สึกว่า กระเป๋าใบนี้มันสร้าง memory ดีๆ ในช่วงเวลาที่เราไปเรียนปริญญาโทนะคะ ก็จะเก็บไว้ แล้วก็กะว่าจะเอาไว้สลับใช้เรื่อยๆ ทีนี้เวลาที่หลังจากที่เราสำรวจข้าวของที่เรามีแล้วเนี่ย ของบางอย่างแน่นอน เราลืมไปแล้วว่าเรามีมันด้วยซ้ำนะคะ เราก็เลย คิดว่าเอาละตอนนี้เราจำได้แหละ เพราะเราเก็บมันเป็นสัดเป็นส่วน เก็บมารวมที่เดียวกันแล้วนะคะ เราก็จะพยายามสลับใช้ไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันในชีวิต แล้วมันก็จะทำให้เราได้ utilize ของที่เรามี ก็คือแบบพยายามใช้ประโยชน์สูงสุดจากของที่เรามี โดยที่เราไม่ต้องซื้อใหม่ แล้วก็อีกอย่างนึง มันก็ทำให้เรารู้ว่า อ๋อ จริงๆแล้วเนี่ย เวลาที่เราแมทเสื้อผ้า กระเป๋าผ้าที่เรามีมันอาจจะเพิ่มสีสันให้กับเสื้อผ้าในชุดๆนั้นของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แน่นอนว่า หลังจากที่เราสำรวจแล้ว มันก็จะต้องมีของที่ เราคงไม่ได้ลด เลิกไปเลยแบบห้ามซื้อเด็ดขาด มันอาจจะต้องมีกระเป๋า ในแบบที่เราจำเป็นต้องใช้จริงๆนะคะ เอ็มก็ลิสต์ออกมาว่า ถ้าจะซื้อกระเป๋าซื้อได้นะ แต่ต้องซื้อกระเป๋าในรูปแบบนี้เท่านั้นนะคะ ถ้า ถ้าจะต้องจำเป็นต้องซื้อจริงๆ เช่น กระเป๋าเดินทางที่ใช้เดินทางประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน เพราะว่าใบที่มีเนี่ยมันก็เริ่มจะเก่ามากๆแล้วนะคะ การที่เราสำรวจข้าวของที่เรามีเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้ว่าอ่าอันไหนที่เรามีเกินจำเป็น อันไหนที่เรา จำเป็นแต่เรายังไม่มีนะคะ มันก็ทำให้เรามีสติในการจับจ่ายใช้สอยได้มากขึ้น แล้วก็ไม่เพิ่มขยะไม่เพิ่มพื้นที่การจัดเก็บในบ้าน เพราะว่าเวลาที่เราเริ่มจะจัดเก็บของอะไรสักอย่างเนี่ย เราอาจจะต้องแบบลงทุนซื้อของที่มาแบบ organize เช่นแบบกระเป๋าอ่าอย่างที่เอ็มจัดกระเป๋าอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องซื้อกล่องพลาสติกมาเพิ่ม จริงๆมันก็เพิ่มการจับจ่ายขึ้นไปอีกยิ่งของเราเยอะ เรายิ่งต้องมีการบริหารจัดการของในบ้านเรามากขึ้น ต้องใช้เงินในการแบบบริหารจัดการไปอีกอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นปัญหาที่วนไปเรื่อยๆ ไม่รู้จบนั่นเองนะคะ มาที่หมวดที่สองค่ะ อันนี้ก็เยอะเหมือนกัน อันนี้เป็นตามความชอบของตัวเองเช่นเดียวกัน นั่นก็คือถุงเท้าค่ะ ถุงเท้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ซื้อง่ายราคาไม่แพง แถมช่วงนี้ก็ลายน่ารักน่ารักเยอะมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถุงเท้าที่เอ็มมีในสต็อกเนี่ยก็มีทั้งแบบที่ซื้อเอง เพื่อนหรือพี่หรือน้องนะคะ เขารู้ว่าเราชอบ เขาก็ซื้อมาฝากเวลาเดินทาง ต่างประเทศอะไรเงี้ย กลับมาแบบเขาก็ซื้อมาฝาก ซึ่งเราก็คิดว่า เออ บางทีเนี่ยนะ บางอย่างถุงเท้าบางลายเนี่ยนะคะ ซื้อมาแบบยังไม่ได้ใช้เลย แบบยังไม่ได้ใช้จริงๆ เราก็โอ้โอเค มันอาจจะต้องถึงเวลาที่เราอะ จะต้องเลิกซื้อถุงเท้าแล้วจริงๆ เพราะว่าของที่มีในสต็อกแบบใหม่จริงๆ ยังไม่ได้แกะเลยอะค่ะ ก็มีเป็นสิบ สิบคู่เลยทีเดียว ทีนี้สิ่งที่เอ็มบริหารจัดการกับตัวถุงเท้า หลังจากที่เราสำรวจถุงเท้าเราแล้วเนี่ยนะคะ เราก็เริ่มแรก เราก็เริ่มแยกของ แยกสีก่อน แยกสีว่า อุ๊ย เรามีสีอะไรบ้าง โทนอะไรบ้างที่เรามีนะคะ แล้วก็แยกใหม่เก่า อันไหนที่เก่าหน่อยนะคะ ก็เอาไปแบบเช็ดรองเท้า อ่า หรือว่าเอาไปแบบ เก็บไว้แยกไว้นะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย เอ่อ เราอาจจะเอาไปทำงานประดิษฐ์ก็ได้นะคะ เนื่องจากที่บ้านก็ทำเรื่องการศึกษาบางทีเนี่ย กิจกรรมบางอย่างต้องใช้ถุงเท้าเก่า แล้วเวลาเขา request มาว่าจะต้องใช้เราหาไม่ได้นะคะ เราก็เก็บแยกเอาไว้ว่าอันนี้คือถุงเท้าเก่าสามารถเอาไปแบบ ทำงานประดิษฐ์หรืออะไรได้นะคะ แล้วก็จัดหมวดหมู่ค่ะ จัดหมวดหมู่ก็คือถุงเท้าที่เราใช้แล้วแยกสีไว้แล้วก็จัดไว้กล่องนึงนะคะ เอ็ม เอ็ม ที่บ้านเนี่ยมี กล่องใส่ถุงเท้าเนาะ กล่องใส่ถุงเท้าที่ซื้อจากอีเกียไว้แล้ว แล้วก็ เราแยกสีเรียบร้อยแล้วก็โอเคสบายใจนะคะ เราก็จะได้รู้ว่าเรามีสีอะไรบ้าง แล้วก็ มี list เหมือนกันนะคะว่าถ้าจะต้องซื้อจะต้องซื้อถุงเท้าโทนสีอะไร ห้ามหลุดจากโทนสีนี้ เพราะว่าโทนสีเนี้ยเรายังไม่มีแล้วเราคิดว่ามันสามารถ mix and match กับเสื้อผ้า หรือว่าชุดออกกำลังกายที่เรามีอยู่ได้นะคะ ไม่ได้บอกว่าไม่ซื้อแต่ว่าต้องซื้อมีอย่างมีสติ เพราะว่าเวลาที่คนเราชอบอะไร เช่นชอบสีอะไรชอบแบบอะไร เราก็มักจะมีมีแนวโน้มที่จะซื้อซ้ำๆซื้อบ่อยๆ แล้วก็ลืมไปแล้วว่าตัวเองมีนะคะ อันนี้ก็เหมือนรีมายตัวเองว่า เอาล่ะ อื่นๆน่ะเรามีแล้วนะเอมไม่ต้องซื้อใหม่ แต่ว่าถ้าจะซื้อโปรดซื้อโทนสีนี้เพราะเธอยังไม่มีจ้านะคะ อันนี้ก็น่าจะช่วยลดการซื้อซ้ำได้ อันเนื่องจากความขี้ลืมของเอมนั่นเองนะคะ ข้อที่สามนะคะ สิ่งที่จะลดละเลิก ต่อไปนั่นก็คือเสื้อผ้าที่ซื้อตามแฟชั่นค่ะ เอาจริงๆก็คิดว่าส่วนตัวคิดว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนซื้อเสื้อผ้าตามแฟชั่นสักเท่าไหร่นะคะ เป็นคนชอบอะไรที่ค่อนข้าง plain ค่อนข้างมินิมอล แต่มีเหมือนกันที่วันหนึ่งที่แบบบางทีไปอ่านหนังสือว่าฉันอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะเพิ่มสีสันให้ชีวิต แล้ววินาทีนั้นแหละเป็นวินาทีที่เราเริ่มจะซื้อของที่มันไม่ค่อยใช่ตัวเองเท่าไหร่นะคะ เริ่มซื้อของที่มันเป็นแฟชั่นหรือว่าสีสันอะไรที่แบบเราไม่เคยมีในตู้ แล้วสุดท้ายอ่ะเราก็เอาเสื้อผ้าเหล่านี้ยัดใส่เข้าตู้เหมือนเดิม เพราะว่ามันไม่ค่อยใช่เราเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นปณิธานในการจะซื้อของต่อไปนะคะ ที่เราเคยคุยกันในหลาย episode เหมือนกันก็คือเราจะซื้อแบบที่เป็นเราจริงๆ แล้วก็ลงทุนเสื้อผ้าแบบที่เราชอบจริงๆ แม้ว่าราคามันจะอาจจะสูงหน่อย แต่เมื่อดูแล้วว่าซื้อมาเราได้ใส่จริงๆ เราได้ใส่มันหลายๆครั้งจริงๆ เรารู้สึกว่ามันคุ้มค่าเงินมากกว่าการซื้อแบบอาจจะไม่กี่ร้อยบาท แต่สุดท้ายแล้วไม่ได้ใช้เลย อันเนี้ยบางทีอะเวลาเอามารวมๆกันแล้วเราก็คิดว่าโอ้โห กองเนี้ยมันสามารถซื้อเสื้อผ้าที่เราชอบจริงๆอะได้ตั้งหลายตัวเลยนะ เพียงแค่เราไม่ใช้จ่ายไปกับอะไรจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บระหว่างทาง เราก็จะได้ของที่เราอยากได้นั่นเองนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะพยายามซื้อเสื้อผ้าที่มีโอกาสได้ลองค่ะ เพราะว่าในสมัยเด็กๆอะเนาะ เราก็ตัวยังบางๆเล็กๆอยู่นะคะ ซื้ออะไรมันก็สามารถใส่ได้ทั้งนั้นนะ แต่ตอนเนี้ยพอเราเริ่มมีอายุมากขึ้นเนาะ บางทีสัดส่วนเรามันไม่เหมือนเดิมแล้ว หรือว่าคัตติ้งบางอย่างอะ คือในรูปอะมันดี แต่เมื่อมันอยู่บนตัวเราแล้วมัน มันไม่ได้ดูพอดี หรือว่าไซส์บางอย่างในแต่ละแบรนด์ก็แตกต่างกันไป การได้มีโอกาสลองใส่เสื้อผ้าชุดนั้นตัวนั้นก่อนเนี่ย มันก็ทำให้เราแบบ ไม่ ได้ชุดที่มันพอดีแล้วก็เหมาะกับเราจริงๆนะคะ มีเหมือนกันที่ซื้อแบบออนไลน์มาแล้วก็มันไม่ได้เลยอ่ะ คือสะโพกมันไม่ได้ มันหลวม เอวก็ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย มันคือใส่ออกมาแล้วมันไม่ได้เสริมบุคลิกภาพอะ แบบเนี้ยมันก็จะทำให้เราไม่ได้ utilize เสื้อผ้าที่เราซื้อมาจริงๆนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราสำรวจเสื้อผ้าของเราแล้วเนี่ย เราก็มีการจัดเรียงสีนะคะ จัดเรียงลาย แล้วก็พยายามผลัดเปลี่ยน แน่นอนตู้เสื้อผ้าของเราอะบางทีมันจะมีเสื้อผ้าที่แบบอยู่ข้างในตู้ลึกๆ แล้วเราก็ลืมไปละว่าเรามี แล้วเราก็แบบอ่ะไปซื้อใหม่ ทีนี้การสำรวจตู้เสื้อผ้าเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้ แล้วก็จำได้แล้วว่า อ๋อ เรามีเสื้อผ้าประมาณนี้ แล้วก็เสื้อผ้าที่เราไม่ค่อยได้ใช้ เอาจัดวางให้มันใกล้มือมากขึ้นนะคะ เราก็จะได้แบบ อ๋อ หยิบได้ อาจจำได้ว่ามี แบบนี้นะคะ หรือว่าใครที่มีแบบลิ้นชักนะคะ หรือว่ามีกล่องจัดเก็บแล้วสามารถดึงออกมาดูได้ว่าเรามีเสื้อผ้าสีไหน ที่เราแยกเอาไว้แล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เราอะ หาเสื้อผ้าชิ้นนั้นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนละกันเนาะว่าจะเป็นสายจัดบ้านแบบไหนนะคะ แต่เอ็มก็สะดวกแบบนี้แหละ ค่อยๆผลัด ค่อยๆแบบเออดูไปนะคะ แบบนี้ หมวดที่สี่ค่ะ แน่นอนคุณผู้หญิงทุกคนน่าจะต้องมีปัญหาเดียวกันนั่นก็คือเครื่องประดับต่างๆค่ะ ต้องบอกว่าเก็บมาหลายครั้ง เก็บจนท้อใจแล้วก็ได้แต่ หยิกตัวเองว่าซื้ออะไรมาเยอะแยะขนาดนี้นะคะ สุดท้ายเราก็เก็บแล้วก็มีไปบริจาคแล้วบางส่วนนะคะ อันไหนที่เรายังรู้สึกโอ้ชอบเขาอยู่มีความทรงจำดีๆกับเขาอยู่ เราก็แบ่งหมวดหมู่ใส่กล่องเป็นช่องๆเอาไว้นะคะ อันไหนที่เราได้ใช้บ่อยๆใช้ประจำก็อยู่บนๆหน่อยนะคะ เราก็รู้ว่าเออช่วงนี้สไตล์นี้เราเป็นแบบนี้ แต่ว่าเราก็ยังจำได้ว่าอ๋อมันมีแบบโบฮีเมียนที่เราเคยชอบ แล้วถ้าวันนั้นเราแต่งตัวแบบนั้นเราก็จะหยิบกล่องนี้มาใช้ได้นะคะ มันก็ทำให้เราแบบเออจำได้ว่ามีของนี้อยู่ไม่จำเป็นต้องซื้อซ้ำนะนะคะ แล้วก็เครื่องประดับบางอย่างซื้อมาราคาแพงแต่ว่า เป็นเงิน พอไม่ได้ใช้นานๆก็ดำนะคะ สมัยก่อนก็ไม่รู้จะจัดการกับสิ่งเหล่านี้ยังไง ตอนนี้ก็รู้จักนะคะ สิ่งที่เรียกว่า ผ้าขัดเงินนั่นเองนะคะ ขัดแล้วมันก็โอ๊ยกลับมาสวยใสปิ๊งเหมือนเดิม ก็ทำให้ให้สามารถเอากลับมาใช้ได้อีกนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่รู้จักแล้วเออดีนะคะอันนี้ก็น่าจะเหมาะกับคุณสาวๆเองว่าหลายๆคนก็คงจะมีวิธีจัดเก็บแหละ แต่บางทีมันเยอะเกินไป บางทีมันต้องใช้เวลาในการจัดเก็บเหมือนกัน การที่เรารู้สึกว่าเรามีของน้อยลงเรื่อยๆ มันก็ง่ายดีกับการบริหารจัดการชีวิตเหมือนกัน แล้วก็เลือกจริงๆที่เราชอบ และสุดท้ายแล้วเมื่อเวลาที่เรามีอายุมากขึ้นอ่ะ ของที่เราเริ่มหยิบจับมาใช้มันอาจจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะ คลาสสิกมากขึ้น timeless มากขึ้น เรียบมากขึ้น แล้วก็ อาจจะใส่เครื่องประดับที่มันเริ่มมีมูลค่ามากขึ้นนะคะ อย่างเช่นมีเพชรมีพลอยเข้ามาเสริมบุคลิกของเรา ประมาณนี้มันก็เลยทำให้ของที่เคยแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่เหมาะกับเราแล้วในตอนนี้เราอาจจะต้องส่งต่อให้กับคนที่เขาเหมาะจริงๆนั่นเองนะคะ หมวดที่ห้านะคะนี่ก็เป็นหมวดที่แบบ ตกใจตัวเองเหมือนกันนะคะ ไม่คิดว่าจะเป็นคนซื้อ อุปกรณ์เครื่องเขียนหรือว่าอุปกรณ์งานอดิเรกเยอะ มากๆเลยนะคะ เป็นหมวดที่ใช้เวลาในการจัดนานมาก เพราะว่าเป็นคนที่มีปากกาเยอะมาก ใครว่าดี ใครว่าโอเค อะไรเงี้ย ด้วยความที่เราเป็นสายจดนะคะ เราก็ซื้อมาเรื่อยๆ แล้วปากกามูลค่ามันไม่ได้แพงเนาะ บางที บางทีในหลักสิบบาทสามารถซื้อได้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย กว่าเราจะเจอปากกายี่ห้อหรือว่ารุ่นที่เราชอบจริงๆอะ มันก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะมาก ซึ่งในระหว่างทางนั้นอะ เราก็มีแบบ ถ้านับแล้วมีปากกาเป็นร้อยๆแท่งนะคะ ตกใจตัวเองเหมือนกัน แล้วก็ในร้อยๆแท่งนั้นน่ะ ส่วนใหญ่จะมีความน่ารัก แต่ว่าใช้งานจริงไม่ประทับใจเลย แล้วก็สุดท้ายก็ จบลงนะคะ ที่ปากกายี่ห้อ Zebra รุ่น Blend นั่นเอง ก็ตอนนี้ก็ใช้อยู่ยี่ห้อเดียว ใช้อยู่แท่งเดียว เราก็เลยรู้สึกว่าโหยจริงๆชีวิตเราไม่ได้ต้องการอะไรมากขนาดนั้นจริงๆนะคะ แต่แน่นอนมันเป็น trial and error เนาะว่าโอ้ยกว่าเราจะเจอสิ่งที่เราใช้จริงๆ มันก็ต้อง ผ่านการใช้เงินมา ซึ่งแน่นอนตอนนี้นะคะสำหรับปากกาที่ เราก็มีแยกหมวดหมู่เหมือนกัน อัน อันไหนที่แบบเออมันใช้ไม่ได้แล้วจริงๆก็ต้องปล่อยเขาไป ส่วนอันไหนที่แบบ เออก็เป็นปากกาที่ไม่ได้ราคาแพงมากแต่ว่าก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ก็เอาไปแจกจ่ายเพื่อนร่วมงานนะคะ เอาไปใช้ เอาไว้ประจำออฟฟิศเวลาที่เขาเซ็นชื่อ อะไรแบบนี้บางทีเขาไม่มีปากกาน้ำเงินก็เอาไปประจำไว้นะคะ ก็ถือว่าได้แบ่งปัน แล้วก็สำหรับอันไหนที่โอ๊ยเป็นปากกาที่ซื้อมาราคาค่อนข้างสูง แต่ว่าหมึกแห้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แท่งไหนคิดที่คิดว่าจะได้ใช้จริงๆ ก็อาศัยการเปลี่ยนไส้เอา ก็ยังโชคดีที่เป็นคนชอบซื้อปากกาที่สามารถเปลี่ยนไส้ได้ เพราะว่ารู้สึกเสียดายปลอก อ่า อันนี้ก็ทำให้เอากลับมาใช้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ต่อมาเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับงานอดิเรกนะคะ จริงๆผ่านงานอดิเรกมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบ เอ่อ ทำผ้ากำมะหยี่ เอ่อ ระบายสีน้ำ สีโปสเตอร์ คาลิกราฟีต่างๆ อะไรเงี้ยค่ะ สุดท้ายแล้วก็ ไม่มีเวลาได้ทำ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่จริงจังจริงๆ ก็เลยมีความตั้งใจว่า โอเค งานอดิเรกที่เราอยากจะเริ่ม ใหม่ๆ จะต้องชัวร์ก่อนว่า เราจริงจังกับงานอดิเรกนี้จริงๆ ลงทุนให้น้อยที่สุด ซื้อของให้น้อยที่สุด หรือว่าเราลองกลับมามองว่า อุปกรณ์งานอดิเรกอันไหนที่เราสามารถที่จะเอากลับมาฝึกฝนต่อได้ ก็อยากจะทำให้ต่อเนื่องมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นการคัดลายมืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราเป็นคนสายเป็นสายจดอยู่แล้วเนาะ การกลับมาคัดลายมือก็อาจจะทำให้สมุดจดของเรามันมีสีสันมากขึ้นอะไรแบบนี้ แต่ว่า อันไหนที่มันไม่ได้จริงๆ ก็กำลังคิดว่าอยากจะบริจาคเหมือนกันนะคะ เช่นอุปกรณ์สีน้ำอะไรอย่างเงี้ย คือถ้า ทำใจบริจาคไม่ลงจริงๆ เพราะว่าก็ลงทุนซื้อสีน้ำมาค่อนข้างแพงเหมือนกันนะคะ ก็กะว่าจะไปให้ใช้เด็กๆ เด็กๆนะคะ ทำกิจกรรม ที่ค่าย เวลาที่เราจัดกิจกรรมอะไรแบบนี้ ก็จะได้ทำให้ได้ใช้ประโยชน์จากของที่เรามีจริงๆนะคะ แน่นอนตอนนี้นะคะ เริ่มมีสติมากขึ้นว่าโหยสมัยก่อนใช้เงินแบบ ไม่คิดจริงๆนะคะ คิดว่า ห้าบาท สิบ บาท สิบ บาท หลัก สิบ บาทไม่เป็นไร แต่ว่าพอรวมๆแล้วอะค่ะ ไอ้หลัก สิบ สิบ บาทนั้น พอมารวมๆกันเป็นร้อยๆแท่งอะ มันก็เป็นเงินหลายบาทมากๆเลยค่ะ รู้สึกเสียดายอยากจะผันมันกลับมาเป็นเงิน ซึ่งมันไม่ได้แล้วอะเนาะ ของบางอย่างมันใช้แล้ว มันก็มูลค่ามันก็ลดลดค่าลงไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเก็บเงินสดของเราเอาไว้ไว้ในกระเป๋านี่แหละนะคะ แล้วก็เก็บไปซื้อของที่เราได้ใช้จริงๆ จะดีกว่าเนาะ หมวดสุดท้ายนะคะ ที่คิดว่าที่บ้านมีเยอะมากและเกินจำเป็นจริงๆ ก็คือแก้วน้ำหรือว่า tumbler ต่างๆนะคะ เยอะมากแบบเยอะมากจริงๆ รู้เลยว่า มันมีแก้วที่เราชอบจริงๆ เราก็ซื้อเอง บางอย่างจับฉลากมาได้ บางอย่าง เอ่อ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆซื้อให้ หรือว่าบางทีบริษัทก็แจกนะคะ ทำแบบปั๊มโลโก้บริษัทมาแจกอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วเอมก็เป็นคนเวลาที่ชอบใช้ใบไหนก็จะชอบใช้แต่ใบเดิมๆ ทีเนี้ยใบอื่นๆที่มีอยู่มากมายอ่ะ มันก็ไม่ได้ถูกใช้ หรือว่าถูกเก็บแล้วก็แบบ อืม ลืมไปแล้วว่ามีเหมือนกันนะคะ เป็นคนขี้ลืม เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้หลังจากที่เราสำรวจแล้ว เราก็จะแยกใบที่เราแบบแกะมาใช้แล้วเรียบร้อยกับใบที่เป็นใบใหม่ที่ยังอยู่ในกล่องดีๆอยู่นะคะ ใบใหม่ที่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้แกะก็ตั้งใจว่าเอออาจจะเอาไปเป็นของขวัญรอแจกเพื่อนร่วมงานหรือว่าไปบริจาคดีกว่า นะคะ หรือว่าเอาไปไว้เล่นเกมในทีมอะไรเงี้ยเป็นของรางวัล กับใบที่เรารู้สึกว่าใบนี้เราชอบ เราก็เอามาล้าง แล้วก็ พยายามใช้วนไป ไม่ใช้ใบเดิมๆ ใช้แบบเออ ใช้ลายนี้วันนึง อีกวันนึงใช้อีกลายนึง ใช้มันก็สร้างสีสันในชีวิตเหมือนกันนะ แล้วเอมาสลับใช้จนน้องผู้ช่วยนะคะ ก็บอกว่า โอ้พี่เอมแก้วเยอะมากเหมือนกันนะคะ ใช้มาแบบยังไม่ซ้ำเลยนะคะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า โอ้ยของเราเยอะจริงๆ แต่เราไม่รู้จักนำมาใช้หรือว่านำกลับมาใช้หรือว่าใช้วนไปวนมา มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเอาละปีนี้จะเป็นปีที่เราจะใช้ของแบบ มีอะไรก็ใช้วนไป แล้วก็พยายามลดการซื้อของให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าหลังจากที่อ่านหนังสือถ้าอีกหนึ่งปีฉันจะต้องตายนะคะ เมื่อ episode ที่แล้วเนาะ episode ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ที่เอ็มพูดไป ก็เริ่มรู้สึกว่าเนี่ย ถ้าสมมติเราตายไปเนี่ย เราก็สร้างภาระให้กับคนที่เขาอยู่ข้างหลังเหมือนกัน สร้างภาระให้กับโลกเหมือนกัน เพราะว่าข้าวของเราอ่ะ มันเยอะมากเลยอ่ะ แล้วมันเกินจำเป็นเกินตัวเราไปมากๆเลย จริงๆตัวเราใช้ของอยู่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเอง แต่ทำไมเราถึงต้องมีของเยอะมากมายขนาดนี้ด้วยนะคะ มันก็เลยเป็นมุมหนึ่งที่เราอยากจะมาแบ่งปันว่าใครที่อยากจะ อืม ลดภาระข้าวของการจัดเก็บอะไรต่างๆ ก็อยากจะ มาแบ่งปันเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ กับคุณผู้ฟังใน episode นี้นะคะ สำหรับ episode นี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ สำหรับมนุษย์ช่างซื้อ แล้วก็คิดว่าอยากจะเริ่มเก็บบ้านเก็บข้าวของให้เป็นระเบียบนะคะ ก็เผื่อ episode นี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ฟังนะคะ สำหรับ episode นี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ